พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ราคาฟื้นตัวชัดเจน เกาะกระแสเทศกาลตรุษจีนที่กำลังใกล้เข้ามาถึง หลังจากที่ราคาเคยทำจุดต่ำสุดต่อเนื่องเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกเล็กน้อยที่ เจ็ดบาทสิบ สตางค์ ก่อนที่จะบวกได้อีกหนึ่งช่องขึ้นไปที่ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ หรือบวกไปประมาณ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการฟื้นตัวจากราคาต่ำสุดเมื่อต้นปีที่ ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทบางกอกแลนด์จำกัดมหาชน หรือว่า BR ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เป็ดครบวงจร ที่ยอดขายน่าจะดีเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลตรุษจีน BR เพิ่งจะเข้าเทรดบนกระดานเซ็ตเมื่อเดือนกรกฎาคมปีก่อน ด้วยราคา ไอ พี โอ สูงถึง แปดบาทแปดสิบ สตางค์ โดยราคาหุ้นเคยขึ้นไปทำไฮได้สูงถึง สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ ในช่วงวันแรกๆที่เข้าเทรด ก่อนจะร่วงเหลือเพียง ห้า บาทเศษๆเท่านั้น สะท้อนผลการดำเนินงานที่ลดต่ำลง โดยงวด เก้า เดือนแรกของปี ห้าแปด ทำกำไรสุทธิได้ สี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่เคยทำไว้ได้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ขณะที่บล.บัวหลวงคาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาสที่ สี่ ของปี ห้าแปด จะทำได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท ซึ่งหากทำได้จริง กำไรสุทธิของทั้งปี ห้าแปด จะยังคงต่ำกว่าปี ห้าเจ็ด ที่เคยทำไว้ได้ หกร้อยหกสิบ ล้านบาท ที่น่าสงสัยก็คือ บล.บัวหลวงเป็นเพียงโบรกเกอร์เดียวที่ทำบทวิเคราะห์หุ้น BR และยังเป็น เอฟ เอ ในช่วงแรกที่เข้าตลาด โดยให้ราคาเหมาะสมปี ห้าเก้า ไว้สูงถึง สิบเอ็ด บาท และยังพบว่าก่อนหน้านี้ บลจ.บัวหลวงเก็บหุ้นเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางกับบลจ. ยู โอ บี ที่ขายหุ้นออกจากพอร์ต ราคาหุ้นที่ดีดตัวขึ้นมา นักลงทุนจึงควรระมัดระวังในการไล่ซื้อตาม เพราะหาก BR สามารถทำกำไรในปี ห้าเก้า ได้ หกร้อยสี่สิบ ล้านบาท ตามที่บล.บัวหลวงคาดการไว้จริง ราคาหุ้นเหมาะสมควรจะอยู่ที่ แปด บาทเท่านั้น อิงจากการคำนวณค่า พี อี สิบเอ็ด เท่าของกลุ่มอาหาร ราคาเหมาะสมที่ สิบเอ็ด บาท บัวหลวงคิดที่ พี อี สูงถึง สิบหก เท่า เพื่อสะท้อนมุมมองว่าหุ้น BR เป็นทั้งหุ้นปันผลและหุ้นเติบโตสูง โดยคาดว่าบริษัทจะเพิ่มนโยบายจ่ายปันผลเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร จากปัจจุบันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสืบสัญญาณด้านเทคนิคจากนักวิเคราะห์ โบรก เค เค เทรด อภิสิทธิ์ลิมธรรมลงกุล แนะเก็งกำไรหุ้น BR ได้ โดยเข้าซื้อที่แนวรับ เจ็ด บาทถึง หกบาทเก้าสิบ สตางค์ เพื่อไปขายที่แนวต้าน เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ โดยให้ขายตัดขาดทุนหากหลุด หกบาทแปดสิบห้า สตางค์